โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Modern Warfare 2 ครับ หมวด DMZ นะครับ ไปทำภารกิจกันต่อครับ วันนี้เราจะเอาอันนี้ไปครับ Caved In ภารกิจอะไรเอ่ย คนเดียวหรือหลายคนดี คนเดียวดีกว่า หลายคนเดี๋ยวมันแยกกันทำแล้วมันงง ต้องไปช่วยที ภารกิจเขาบอกว่าให้ขับเรือ ไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่งครับ ในแมป เดี๋ยวลองไปดูดิถ้ำอยู่ตรงไหน แล้วก็หาเอกสารอะไรสักอย่างเนี่ย ในถ้ำให้เอาไปวาง เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ
And watch for other operators in the AO.
โอ้โห เกิดซะห่างไกลเลยทีเดียว
Car marked.
ขึ้นรถเลย เกิดซะทะเลทรายเลย ผมจะไปตรงนู้นนี่ถ้ำหาเรือขับไป เดี๋ยวไปนั่งเรือตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรือขับไปเรื่อยๆ
Got a vehicle.
ไปที่ตรง นี้
Contract phone here.
นั่งรถไปนั่งเรือ นั่งรถไปนั่งเรือ โอ้โห ตุกว่ะตุกว่ะ กระตุกไหม ไม่ตุกเนอะ เกมขับรถครับ คราวนี้จะเป็นเกมขับเรือ ภารกิจบอกว่า เอ้า ไม่โดนยิง ภารกิจบอกให้ขับเรือไปที่ถ้ำถ้ำหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยรถจอดจอดจอดเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำ ไป เอาเรือไม่เปลี่ยนสีเลย อย่าโดนยิงนะ แต่ยังไม่ได้หาเอกสารเลยดิ โอ้ยเกาะรถ ยังไม่ได้หาเอกสารเลย บอกต้องเอาเอกสารด้วย แผ่นที่เป็นแผ่นไม่รู้แผ่นละกี่บาท 2,000 1,000นี่เลย นี่มันถ้ำก่อนนะ เอา
Pushing here.
นี่ถ้ำนี้
Got a truck here.
เฮ้ยนั่นมันรถ ถ้ำตรงนี้
Moving here.
นี่ไง ตายไปเนี่ย ภารกิจให้ขับเรือเข้ามา ไหนอะไม่เห็นผ่านเลย ก่อนจะขับเข้าไปต้องเคลียร์ก่อนนะเนี่ย ก่อนจะขับเข้าไปต้องเคลียร์ก่อนนะเนี่ย เฮ้ยเรือ ถอยก่อนถอยก่อน โอเค เรือไม่นิ่งเลย ผมว่าไม่รอดว่ะ ผมว่าไม่รอดว่ะ ไม่มี sniper ด้วย หนึ่งคน ใส่เกาะ ไม่รอดว่ะ โอ้ยโดนลูกซองโอ้ย โอ้ยลูกซอง เลือดหายหวบ ระเบิดก็มาควันก็มา โอ้โหยากว่ะ มาคนเดียวด้วย เข้าทางอื่นดีไหม เข้าทางอื่นดีไหม ขับเรือเข้าไปให้ได้อะ ต้องเคลียร์มอนอะ มาคนเดียวไง ไม่รู้เพื่อนจะมาเล่นด้วยเมื่อไหร่ไงก็เลย คนเดียวไปเลย อ้าวเรือโดนยิงระเบิด เรือโดนยิงระเบิดไปแล้วหาเรือใหม่ นั้นเคลียร์มอนก่อน เคลียร์มอนก่อนค่อยเข้าไปค่อยเอาเรือ ไม่มีเอกสาร ที่เราต้องการเลย
Ultra One, use your TAC map to locate contracts awarding cash.
เอ๊ะทำไมกระสุนหมดเร็วจังวะ ข้างนอกไม่มีมอนนะมีแค่นี้เนาะ โอเคค่อยเข้าไป ออกมา monster เราล่อเข้าทางนู้นแล้วเราก็มาเข้าทางนี้ครับ โอ้ยโอ้ย ลูกซองระยะไกลเหรอ ลูกซองระยะไกลเดี๋ยวจะสู้ปืนกล โอ้ย เล่นยิง missile กัน แย่แล้วแย่แล้ว มาได้ไงวะ เข้ามาใกล้ขนาดนี้เรือ regen แป๊บ เรือ regen แป๊บ missile เลยเหรอ missile เลยเหรอ ไม่มี scope ครับตายโอเค ไม่มีคนอื่นแล้ว แย่เลยไม่รู้ นี่เหรอ
1-1. We need those objectives to secure mission progress. Move to extraction.
แล้วไงอ่ะ ใช่ปะใช่เอกสารนี้ที่ต้องมาเอาปะ ต้องขับเรือมาก่อน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องไปหาเรือครับ เอา มีเอกสารไม่ใช่ที่ว่า หนังสือการ์ตูนไปเช็ค
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
เนี่ยไม่ขึ้นว่าผ่านอะไรเลย เข็มฉีด โอเค เรือที่ไหนดีวะ แถวนี้ไม่มีเลย แล้วต้องระบุว่าเรือด้วยนะ
Car marked.
ขึ้นข้างบนครับ ให้ขับเรือมาที่นี่ ให้ขับเข้าไปข้างในอ่ะ เรือโดนระเบิดเลย เซ็ง ไปเอารถก่อน แต่เราต้องหาเอกสารนี่หว่า เพราะเอกสารอันเนี้ยมันไม่ใช่ ไปเร็วเร็วหาเรือ หลบไปอย่ามายุ่งกับข้า เดี๋ยวลองไปดู ธนาคาร เนี่ยสถานีตำรวจ ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนว่าจะมีสถานีตำรวจจะมีเอกสาร กับธนาคารเดี๋ยวเราเข้ามาหาดิ มีไหมเผื่อฟุกเจอ โอ้ยกระตุก ถูกไหม ไม่ใช่ เอกสาร ก็ ได้กระเป๋า ถือว่าดีแต่ได้ ไม่มี ไม่มี ปืน ไม่มีครับ ตู้เอกสาร ไม่มีครับ ไม่มีครับ ใครยิงมา อย่ายิงข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าทำ quest อยู่ นี่ โอ้ 8,000 เลยว่ะไม่ใช่ คนละแบบเลยไม่ใช่อันนี้ใครมันปาระเบิดวะ ล็อก นี่อันนี้แหละใช่เลยชื่อนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า เฮ้ยมันมีหลายชื่อเหรอ ไม่ใช่ตัว หนังสือมันคนละแบบเลย ไม่ใช่ว่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองเอาไปดู ลองไปดู ปืนฉีกออกมา นี่ดูครบทุกซอกทุกมุมยัง เหลือห้องนี้ ไม่มี เสื้อเยี่ยมใส่ก่อนเลย แล้วมันมี quest ให้หาไวน์ด้วยนะ นี่ไวน์ 5ไม่ใช่นั้นเล่า มันมี quest ให้หาไวน์ด้วยนะ เอาล่ะ เรือ นี่เลย โ หไกลเลยเอานี้ได้ไหมคันนี้ได้ไหมใกล้ดี
Got a boat here. Vehicle marked.
ไปแล้วไปแล้ว เรือใกล้ๆ โอ้ โอ้ ต้องฝ่าดง monster แวะดูธนาคารแถวนี้มาแถวนี้มีธนาคารเปล่าวะ แถวนี้มีธนาคารเปล่าวะ
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
เมื่อกี้แวะ สถานีตำรวจ คราวนี้แวะธนาคาร เก็บเงินทั้งหน่อย นี่ใช่ธนาคารหรือเปล่าวะเหมือนออฟฟิศเลย ไม่ใช่อ่ะ1,000ลองเก็บไปดิ ลองเก็บไปแล้วกัน ตู้เอกสาร
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
โอ้โหของแพงอีกแล้ว เจอของแพงอีกแล้วแต่เราก็ไม่ได้ใช้ไง เอากุญแจทิ้งไป ตู้เอกสารไม่ใช่ ฮาร์ดดิสก์ใช่อันนี้ก็ 2,500 ก็ไม่ใช่ ก็คงมีอันนี้แล้วมั้ง อันที่แพง มี2ชั้น เฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่นี่มันมีเงิน drop ให้อย่างนี้เลยเหรอ 2,500 เก็บได้6เลยเหรอ ผมไม่รู้ว่าเอกสารแบบไหนเดี๋ยวเราต้องลองเก็บไปคำดูนี่นะโอ้โหนี่ก็ 8,000 ว่ะ มันจะใช่หรือเปล่าวะ จะใช่หรือเปล่าวะ ส่วนอันนี้ข้างบนโต๊ะมัน 2,500 แว่น โอเคไปละ ตันแล้วไม่มีที่ไปแล้ว อย่าเจอคนเป็นพออ่ะ มันธนาคารเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้หน้าตาธนาคาร เรืออยู่ไหนเนี่ย ไม่ยิงดิไม่ยิงดิ มาหาเรือ เรือลำเล็กได้เปล่าวะ ไม่แน่ใจ เอ้าออกมา มีใคร ไปละ โอ้ต้องไปทางนี้ว่ะ โดนยิง เราเก็บเอกสารมาเยอะแยะเลยนะไม่รู้ว่าคราวนี้จะได้หรือเปล่าดูดิ 8,000 อันนี้ฮาร์ดดิสก์ อันนี้ 1,000 อันนี้ 2,000 ไว้ลองวางดู วางอันไหนได้ก็อันนั้นจะใช่ ใช่หรือเปล่าวะ แต่มันบอกให้วาง ตรงที่เราเก็บมาเมื่อกี้เหรอ อย่ายิงนะ อย่ายิงผม กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเวลาเลย มันก็ถือเป็นเรือนะเจตสกีเนี่ย เจตสกีก็ถือว่าเป็นเรือนะ อ่ะขับเข้ามาแล้ว อ้าวไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ เนี่ยเด้งแล้วเด้งแล้ว เด้งแล้วเด้งแล้ว เด้งแล้ว เสียงอะไรวะ คราวนี้ก็เหลือวางเอกสาร โอเค เนี่ย อ้าว อะไรวะทำไมมันเด้งอย่างนั้นวะ คือไม่ผ่านเหรอ คือผ่านหรือไม่ผ่านยังไงงง เนี่ย และเก็บไม่ได้ด้วยนะ มันเอาอันที่ 2,000 วางลงไปครับ
1-1. Exfil with those objectives to secure faction mission progress.
งงว่ะเฮ้ย อ๋อมีที่อื่นอีกเหรอ ไม่ใช่ที่เปิดประตู แล้วเนี่ยมันวางมาแล้วใหม่ไม่ได้แล้ว วางไว้เหรอเนี่ยเหรอ ไอ้ 2,000 เนี่ยถูกแล้ว ผมว่าบั๊กว่ะ เดี๋ยวต้องลอง ออก ขึ้นเครื่องบินออกอ่ะเพราะเรือเราก็จอดแล้วเนี่ยแต่มันติ๊กเรือหายไปเนี่ยจะไปติ๊กข้างล่างผ่าน หรือว่าเราทำผิดขั้นตอนวะ ฮะ ทำผิดขั้นตอนเหรอ ใส่บั๊กอ่ะ ใส่บั๊ก ใส่บั๊ก
Welcome to Al Mazrah.
โอ้โห เฮ้ยไปถ้ำก่อนเลยเพื่อน เอ้ยธนาคารก็ได้ใกล้ธนาคาร
ไปถ้ำได้ไงมึงไม่มีเอกสารมึงจะไปถ้ำทำไมมึงก็ไม่ผ่าน quest อยู่ดี
Boat on my mark.
ไปติ๊กถูกไง
ไม่ได้ประเด็นหลักคือมึงต้อง เอาเอกสาร
อุ้ยเอ้ยใครยิงเพื่อนเอากดผิด
เปลี่ยน
กดวางกระสุน
เกิดมาดิมันยิงมาจากตัวนู้น
ใครยิงมาเกาะหายหมดเลย
ยิงมาจากฝั่งนู้นน่ะ
ไปเพื่อน
ขับเปล่า
ไปไหน
กำลังขับไปหามันนะเนี่ย
แล้วจะไปไหนอ่ะ ถ้าไม่ไปทางนั้นอ่ะ
ไปเอารถดิไปเอารถ
อ้อมไปเหรอ
ไปเอารถ
<laughs>
ยิงมาจากทางนู้นมึงยังจะขับเรือไปหา
ไปธนาคารเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็ถ้าไม่มีก็ไปวางระเบิดตู้เซฟไปวางระเบิดเอาตู้เซฟใช่ไหม ขี่รถ ขับรถ อึซึม
ป่วย
<laughs> ปีนไม่ได้สักคน ไปดิ <laughs> ติด
กันเอง
เพื่อนระวัง คนมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีรถก่อนฮึบ <laughs> เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนสีรถไม่ได้เลย เร็ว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 
อยากไปฆ่าไอ้คนที่ยิงเรา
เดี๋ยวทำ quest เสร็จก็ค่อยฆ่าคน
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
มึงไปหาคนฆ่าได้เดี๋ยวกูไปหา ของเอง กูไปหาของเองเพื่อน ไปละ bye bye
เกาะปะเนี่ยเอาเกาะนี้ไปไหม
bye bye เพื่อนอย่าเก็บนะ ให้เพื่อนเก็บ
เออเดี๋ยวกู ติ๊กเฉยๆเจออะ
ติ๊กเฉยๆ
ติ๊กเฉยๆ
โอ้เงินเต็มเลย
ให้มึงไปเก็บมึงถ่ายคลิปใช่ไหมล่ะ
เงินเต็มเลย เฮ้ยหาพยาบาล
นี่ไง
ใส่ตัวกันหน่อย
เก็บไปนั่นแหละ sensitive document
แย่ได้แล้วเอกสาร 2,000 บาท พอแล้วยังไม่ต้องหาอะไรใช่ไหม ไปเลยปะ
ไปเลยปะล่ะ
หรอไปวางระเบิด
หรือืจะหาอะไรเพิ่ม
เดี๋ยวค่อย วางระเบิดโชว์วางระเบิดตู้เซฟก็ได้นะ ไปเลยเสียเวลาปะ
งั้นมึงค่อยมาตัดทีหลัง
ต้องไปหาเรือเพื่อน
ถ้าวางระเบิดอ่ะ
พยาบาลไม่เจอพยาบาลเลยว่ะ เพื่อนไปนั่งเรือกันต่อ ไหนเรือลำไหนนี่ลำนี้ เอารถอยู่ไหนวะ ฮึบ ไป ผมไม่โดนยิงตายนะ ขึ้นเรือบุกถ้ำ เรืออยู่ทางขวาเพื่อน
เรือหายเหรอ
เรืออยู่ทางขวาเพื่อน ว้าเออ ก้อนหินไอ้เพื่อน ทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ยเพื่อน เกาะหมด เลยทีเดียว อ้าวเยี่ยมไปเลย <laughs>
เอาไม่ให้ใครใช้ต่อเออ
ไปเร็ว ลุย มา กูเป็นนักท่องเที่ยวเพื่อน <laughs> นักท่องเที่ยว Let's go
Ultra One, completing contracts will earn you cash to use at buy stations.
เฮ้ยกูเอา sniper มาเพื่อน เฮ้ยเอาเรือจอดไว้ข้างนอกก่อนแล้วค่อยเราเข้าไปเคลียร์ก่อนดีไหมหรือว่าเอาเรือเข้าไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวกูพาเข้าไป
กูเคยขับเข้าไปแล้ว แล้วกูก็โดนยิงตายเพื่อน
กูก่อนน่ะ
มันมีที่ซ่อนเหรอมันไม่มีที่ซ่อนนะเว้ย ไม่มีพยาบาลด้วยนะเว้ยมึงมีพยาบาล เอาละเพื่อน
ค่อยเก็บดิค่อยๆเก็บนอนดินอนแล้วมึงก็เอาไรเฟิลยิงมัน
จริงเหรอเพื่อนเพื่อนโดนแล้วเพื่อน เพื่อนกูโดนแล้วเพื่อน เพื่อนกูโดนแล้วเพื่อน เออ
เอออ้าวเรือลงเรือ
เรือแตกเรือแตก
ไอ้เหี้ยแล้วเรือยังไม่ได้ติ๊ก quest ผ่านเลยต้องไปหา
ก็บอกแล้วเห็นไหมอ่ะไม่เชื่อเพื่อนอ่ะ ต้องไปหาลำใหม่แล้วลำใหม่ไม่รู้ อยู่ตรงไหนเนี่ย เยี่ยมเลย
ไว้ใจกูเพียง
Ultra One, activity is increasing near your location.
ไม่เคยจะเชื่อเพื่อนกันเล
Stay alert.
ย เพื่อนบอกไม่ฟังเลย
กูหาเรือให้ก็ได้โอ้โหแม่งถึงตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Got eyes on an enemy stronghold.
เรียกลำใหม่ได้ไหมเนี่ย
ผมไม่มีเรือเลยเห็ดตับเต่า หรือเรือได้ไหม
อ้อมไปนู่น
เปลี่ยนเอกสารก่อนนะเปลี่ยนเอกสารก่อนแล้วค่อยไปหาเรือ
เรื อขับผ่านเหลืองๆมาไม่ได้ด้วย นี่ต้องไปเอาเรือลำนี้เลย ขึ้นไปเอารถ งั้นกูทำภารกิจขึ้นไปเอารถแล้วกัน
เอกสารก่อนเด้
ไม่เอาไว้ติ๊กทีเดียวดิ ไว้ติ๊กทีเดียว หาก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเอา อะไรวะเนี่ย ข้างนอกก็มีบอทอีกโอ้ยเยอะไปไหน เยอะจริงๆ
ไปเอาให้ก็ได้เรือ
ได้เหรอมันไม่ได้มันผ่านเหลืองๆมาไม่ได้เพื่อน เรือระเบิด
กูเข้าไปบวกไอ้อ้วนให้ ไปหยิบเรือออกมา
ไม่อ้วน เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนแม่งได้ว่ะ ใจถึง ใจถึงพึ่งได้
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
ใจถึง พึ่งได้ กูก็ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีรถแดงๆมา รถบอทใช่ไหมหรือบอทรถคน
คน
บอทเพื่อนบอท เพื่อนจะทำให้ตกใจเล่นเนี่ย
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
คนนะเคียง
ฮะ
รถคนนะไม่ใช่รถบอทนะ
บอดกูเห็นอยู่แม่ง
มันโดดลงมาแล้ว
ทำให้ตกใจ
มันโดดลงมาแล้ว
กูอยู่คนละที่กับมึง
เหรอ
เออกูรีบไปเอาเรือไง
ไอ้มันมาหาของมึงเปล่า
เออว่ะ เออว่ะ งานเข้าแล้ว
มึงบังอาจมายุ่งกับเพื่อนกูเหรอเสียภารกิจเพื่อน
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
ไอ้แบงค์เราอยู่กันคนละที่เลยเรื่องของเรื่อง
เออมันนอนตายแล้วเกียง จัดการให้แล้ว
<laughs> เจ็บเจ็บเกาะก็หมดโอ้พยาบาลก็ไม่มีโอ้ ชีวิตรันทดเหลือเกิน เรือลำที่เรามาเอารถนี่เอง เรือลำที่เราเอามาจอด
เอารถ
ไป รถตกน้ำ
เพื่อนมันกำลังหาทางไปที่นี่เว้ย
อ่ะกูได้เรือแล้วเพื่อน น่าจะขับไปถึงอยู่ ถ้าไม่โดนยิงตายซะก่อน กอเลยต้องกอคลิปด่วนเลย เออถึงแล้ว เข้าถ้ำแล้วกำลังจะเข้าถ้ำ
ตัดคลิป
กำลังจะเข้าถ้ำ
ตัด ตัดคลิปลงคือภาพออกเลยนะ ลงอีก
ถ้าเรือไม่ระเบิดนะ
มึงต้องตัดคลิปตอนฆ่า
ไหนอะ quest ไม่เด้งเลยอะเพื่อน ไอ้เด้งแล้ววะ
มา
quest เด้งแล้ววะ
เอกสารไม่เปลี่ยน สารไม่เปลี่ยน
กระท่อมหลังนี้
นั่นแหละคนอยู่ไหนเมื่อกี้จุดแดงๆในแผนที่ไปไหนแล้ววะ
กระท่อมหลังนี้เก็บใช่ไหม
ตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลย
Ultra, you need to exfil with those objectives to complete your active mission.
เก็บแล้วก็ วาง
เออ
Get moving.
เอกสารที่เราเก็บมาใช่ไหมแทนที่โอเค
อ่าใช่
แล้วเราก็ออกให้สำเร็จใช่ไหม
ขึ้นตรงกลางเลยขึ้นตามกูมา
ไป เฮ้ยได้เข็มเกิดว่ะ โอเคมีปืนอะไรดีๆให้เพื่อนเก็บไหมเอาไม่ขับเรือไปอ่ะเพื่อน
Marking extraction zone.
อ๋อมีรถเหรอ
เนี่ยออกเลยขึ้นมาดิ
แล้วก่อน อ้าวไม่เอาอาคิเมนเหรอ
ไม่ผ่าน เอาไม่เอาผ่านเควสมั้ง จะมาหาเอกสารใหม่เหรอ
ไม่อาคิเมน ไม่อาคิเมนออกอ่ะเพื่อน
จะหาเอกสารใหม่ปะล่ะ
<laughs>
จะดูประกันก็ได้อะ
เอาเพื่อนเดี๋ยวดิออก ดีกว่าออกดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์
We've got a hit on a heavily armored target with a weapons case.
เออ เอาชัวร์เอาชัวร์
Their last known position is on your TAC map.
เออ เราขึ้นไปหลบหาที่หลบ
Engage at your discretion.
เฮ้ยมีรถมา
ไม่ใส่เกราะอ่ะ
มีรถมาสีแดงๆ
ไม่ใส่เกราะอ่ะ
All Ultra, Dino 4 is inbound for extraction.
เกาะไม่มีเกาะไม่มี
ไม่มีเกราะอ่ะ
เพื่อนเมื่อกี้รถแดงๆบอทหรือคน หายไปไหนแล้ววะ
คนนั้น น่ะ
Ultra One, Dino 4. We're approaching the LZ.
เพื่อนเดี๋ยวตายเพื่อน
Get it secure.
คนเหรอบอส เพื่อนไปไหนครับ
คิดว่าคนเพียง
เพื่อนฮอมาแล้วครับเพื่อน เพื่อนฮอมาแล้วครับเพื่อน
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
เพื่อน เพื่อน
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย
เวรกรรม แทนที่ให้ไปช่วยก่อนให้ช่วยเปล่าให้ช่วยดีกว่าขี้เกียจหาของ
Ultra One, activity is increasing near your location.
มันสี่คน มันสี่คน
Stay alert.
เยี่ยม ดูดิ
เลยมันสี่คน
เพื่อนนะเพื่อน หนี ทับหนีเขาเรียกว่า
This is Dino 4.
อะไรวะ
All Ultra secure.
ทหารหนีไม่ช่วยเพื่อน
We're exiting the AO.
เฮียแม่งตั้งสี่คนกูก็นึกว่าแม่งน้อย มาฆ่าบอส
ที่ จริงช่วยมึงได้เนี่ยเพราะว่ามันยิงบอสอยู่อ่ะเพื่อน
ผมมันสี่ตัว
อ๋อมันอยู่บนนู้นเลยนี่ว่า
ไม่ทันมันหรอก
มันไปรูทของมึงอ่ะเพื่อน
แต่ช่างแม่งเถอะของหาเมื่อไหร่ก็ได้ อีกสี่ตัวอีกสามตัวหันมายิง
นี่ผ่านครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกให้ชัวร์ ว่าผ่านจริง โอเคผ่านแล้วครับนี่ไปตัดจบแบบการ์ตูนไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ